สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม R เก้าที่ สามสิบเก้า นะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ Generalized Estimating Equation หรือที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่า GEE หรือ G นะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับ GEE นั้นมีหลายวิธีครับสำหรับ คลิปนี้จะกล่าวถึง Repeated Measure Logistic Regression นะครับ ซึ่งเป็นการศึกษาข้อมูลต่อเนื่องระยะยาว มีการเก็บข้อมูลซ้ำ หรือเป็นข้อมูลมากกว่า สอง ช่วงเวลาขึ้นไปนะครับ มีตัวแปรตามที่มีความสัมพันธ์กันภายในตัวเอง แล้วก็มีตัวแปรตามที่เป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ ที่มีการวัดซ้ำ ตัวแปรตามเป็น Cluster Response แต่ใช้ตัวแปรตามเป็น Continuous ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับข้อมูลที่จะใช้ในการวิเคราะห์นะครับ GE อ่าหรือ Repeated Measure Logistic Regression นี้ จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการผลกระทบต่อสุขภาพจากมลพิษทางอากาศ ในกลุ่มเด็กนะครับอของเมืองแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ที่รัฐโอไฮโอนะครับ เป็นการศึกษาในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ เกี่ยวกับภาวะการหายใจที่มีเสียงฮีตฮีตในเด็กนะครับ หนึ่ง คือมีเสียง ศูนย์ คือไม่มีเสียงนะครับ ลักษณะนี้เป็น repeated binary measure นะครับ ศึกษาในเด็กอายุ เจ็ด ขวบจนถึง สิบ ขวบนะครับ เป็นการเก็บข้อมูลนะครับ ในเด็กต่อเนื่องระยะเวลา สี่ ปีครับ อนอกจากนี้ยังเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ของแม่ในปีแรกด้วยนะครับ สำหรับรูปร่างข้อมูลก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนั้นนะครับ มี ทั้งหมดนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด record นะครับ แต่ว่าแต่ละคนนั้นนะครับอาจจะมี สี่ record นะครับ ก็คือ สี่ ปีนะครับ อย่างเช่น ไอ ดี ที่ หนึ่ง นี้เป็นเด็กนะครับหรือผู้ป่วยหมายเลขหนึ่งนะครับอาจจะว่ามี สี่ record นะครับ ก็คือ สี่ ปีนะครับหนึ่งคือ เจ็ด นะครับ เจ็ด ขวบ แปด ขวบ เก้า ขวบ สิบ ขวบนะครับ ดังนั้นเขาก็จะมีข้อมูลตัวนี้นะครับ รวมกันแล้วนะครับ ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ เสียงที่หายใจเป็นฮีทฮีทนั้นนะครับก็จะใช้เป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ อายุก็จะแทนด้วย หนึ่ง ถึง สี่ นะครับ โดย หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด ปี สอง เท่ากับ แปด สาม เท่ากับ เก้า สี่ เท่ากับ สิบ นะครับ smoker ตัวนี้ก็คือมีแม่เป็นผู้สูบบุหรี่นะครับ ซึ่งจะเก็บครั้งเดียวก็คือตอนปีแรกของการศึกษา มาดูลักษณะข้อมูลก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็น numeric นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอายุนั้นจะเป็น ordinal นะครับ หรือเป็นตัวแปรกลุ่มนะครับ ทีนี้มาดู ลักษณะสถิติพรรณนาของข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์ จะเห็นว่า ไอ ดี นั้นมีทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับก็คือหมายความว่ามีหมายเลข ไอ ดี นะครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย แล้วก็แต่ละรายมี สี่ record ครับ แล้วก็อายุนั้นนะครับใช้ หนึ่งถึงสี่ นะครับ แทน เจ็ด ขวบถึง สิบ ขวบนะครับ การหายใจเสียงฮีทฮีทนะครับ ศูนย์กับ หนึ่ง แล้วก็การที่มีแม่สูบบุหรี่ก็คือ ศูนย์กับ หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดู cross tab ระหว่างตัวแปรอายุกับการที่หายใจมีเสียงฮีทฮีทนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ศูนย์คือไม่มี หนึ่งคือมีนะครับดังนั้นก็จะเห็นว่าพออายุเยอะขึ้นนะครับ จำนวนของผู้ที่หายใจนะครับ เด็กที่หายใจมีเสียงฮิตฮิตก็มีแนวโน้มจะลดลงนะครับ ในขณะที่แม่สูบบุหรี่นั้นจะเห็นว่าเท่ากันเพราะว่าเก็บแค่ครั้งเดียวก็คือตอนเข้าร่วมโครงการนะครับ จากนั้นค่านี้ก็จะคงที่ไปนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวคำสั่งครับคำสั่งเราจะใช้นะครับ GEE จี แอล เอ็ม นะครับ ตามด้วยตัวแปรตามแล้วก็ตัวแปรอิสระนะครับ ตัวแปรตามก็คือการหายใจมีเสียงฮิตฮิตแล้วก็ตัวแปรอิสระก็มีอายุกับการสูบบุหรี่ของแม่นะครับ Data ประเภท กลุ่มนะครับ Family ที่ใช้ แล้วก็หมายเลข ไอ ดี นะครับ รวมไปจนถึงตัวคำสั่งนะครับ ที่จำเป็นอีกนะครับ แล้วก็มี summary นะครับ ตัวผลการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งจะได้ ค่าสัมประสิทธิ์มานะครับ ซึ่งผลการวิเคราะห์สัมประสิทธิ์นะครับ จะเห็นว่าอายุนั้นนะครับก็ significant นะครับ แต่ว่าอายุที่เรานำเข้าสู่การวิเคราะห์นั้น มันเป็น interval scale ครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งขัดกับตัวความเป็นจริงว่าตัวแปรนี้มันเป็น ordinal scale ครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะปรับข้อมูลตัวนี้ให้เป็น ordinal scale ก่อนนะครับ เมื่อปรับค่า ตัวแปรให้เป็น ordinal scale ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือปรับตัวแปรอายุให้เป็น factor นะครับ จากนั้นก็รันอีกครั้งหนึ่งครับ พอรันอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นว่านะครับมีอายุ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โดยที่อายุ หนึ่ง นั้นหายไป นะครับ นั่นหมายความว่าอายุ หนึ่ง เป็น reference นะครับ ตัวแปรปรากฏว่า sig แค่กลุ่มเดียวนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราลองสลับนะครับ reference ดูนะครับ สลับ reference หรือกลุ่มอ้างอิงก็จะใช้คำสั่งตัวนะครับ relevel นะครับของตัวแปรอายุนะครับ ให้ reference เท่ากับ สี่ นะครับ จากนั้นก็รันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผลการวิเคราะห์ก็พบว่าตัวแปรกลุ่มอายุนะครับ Significant นะครับ ส่วนตัว smoker ก็การสูบบุหรี่ของแม่ก็ไม่ significant เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรมนะครับ R แล้วนะครับ เราก็มาดูที่ตัว Data นะครับ Data เราใช้นะครับ g นะครับ g ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะมีหมายเลข ไอ ดี สังเกตหมายเลข ไอ ดี นะครับ จะมี หนึ่ง สี่ ครั้ง แล้วก็ สอง ก็ สี่ ครั้ง สาม ก็ สี่ ครั้ง นั่นหมายความว่า สี่ ปีครับ แต่ละเคสจะถูกเก็บข้อมูล สี่ ปีนะครับเพื่อที่จะติดตามนะครับดู ภาวะการหายใจว่ามีเสียง ฮิตฮิตนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่มีตัวแปรอายุ การหายใจติดขัด แล้วก็ตัว ประวัติการสูบบุหรี่ของแม่นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาดูนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับ ตัว จี จี GEE นี้นะครับ เราก็ต้องใช้ GE Pack นะครับ ก็คือเป็น Package นะครับ ท่านก็ต้อง install GE Pack นะครับเข้ามาในเครื่องโปรแกรม R แล้วจากนั้นก็ Library ครับนะครับเมื่อท่านเลือก Library แล้วก็พร้อมที่จะดูรายละเอียดอื่นๆนะครับ ทีนี้เรามาดู Data ก่อนนะครับ นี่คือลักษณะของข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์จะเห็นว่าเป็น numeric หมด ก็คือเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับเรามาดู summary ก็คือความการสถิติพรรณนานะครับ ก็ ไอ ดี เป็น หนึ่ง นะครับ maximum ก็คือ ห้าสามเจ็ด นะครับมีทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย แต่ละคนจะถูกเก็บข้อมูล สี่ ครั้งนะครับทีนี้อายุก็จะมี หนึ่งถึงสี่ ก็คือ หนึ่ง คือ เจ็ด ปี สี่ คือ สิบ ปีนะครับ ก็คือไล่ลำเลียงไล่ลำดับไป การหายใจติดขัดก็จะมี ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ แต่สังเกตตัวนี้จะเห็นว่า mean เท่ากับ จุดหนึ่งห้า แสดงว่ามีการหายใจไม่สะดวกเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเด็กนะครับแล้วก็มีการสูบบุหรี่ของแม่นะครับ ก็จะดูว่าเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ แล้ว mean เป็นจุดสามสี่ แสดงว่าแม่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั้นสูบบุหรี่นะครับ มีประวัติเคยสูบบุหรี่ก่อนตอนเข้า ก่อนเข้าร่วมโครงการนะครับ ทีนี้มาดูตัว ตารางไขว้บ้างนะครับ ระหว่างอายุกับการหายใจติดขัด อายุกับการที่แม่สูบบุหรี่ครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่านะครับ หายใจติดขัดนั้นศูนย์คือไม่ปกติ หนึ่ง คือหายใจติดขัดและมีเสียงวีดวีดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นว่านะครับสัดส่วนนั้นมีแนวโน้มลดลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้นนะครับ และทีนี้มาดูที่อายุกับ smoker นะครับ จะเห็นว่าเท่ากัน เพราะว่าตัวนี้จะให้ค่าเท่ากัน เพราะว่าเก็บแค่ครั้งเดียว ก็คือตอนเข้าร่วมโครงการนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับการรันตัวโมเดลนะครับ GEE นะครับ ผมก็จะรันไปพร้อมกับ summary เลยนะครับ นี่คือผลการรันตัว GEE นะครับเราก็จะได้ค่ามานะครับ ตัวแปรอายุ significant ส่วน smoker ก็ไม่ sig นะครับ ทีนี้ในข้อเท็จจริงนั้นนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้เก็บอายุจริงๆครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราก็สามารถทำให้เป็นค่า interval scale ได้ แต่การเก็บข้อมูลตัวนี้นะครับใช้ เจ็ด เท่าใช้ หนึ่ง แทน เจ็ด ปี สอง แทน แปด ปี สาม แทน เก้า ปี แล้วก็ สิบ แทนสี่ แทน สิบ ปีนะครับ ดังนั้นลักษณะข้อมูลนั้นเป็นตัวแปร ordinal scale นะครับ เราก็ลองปรับให้เป็น ordinal scale ดูนะครับก็คือใช้คำสั่งตัวนี้ครับ เปลี่ยนตัวแปรอายุให้เป็น factor นะครับ แล้วก็รันอีกครั้งหนึ่งครับ อ่านะครับ ผลการรันปรากฏว่านะครับ ตัวกลุ่มอายุนั้น sig เพียงแค่กลุ่มเดียวก็คือกลุ่มที่ สี่ ครับ กับกลุ่มที่หนึ่งอ่ากลุ่มที่ สี่ เทียบกับกลุ่มที่ หนึ่ง นั้น significant นะครับอ่าทีนี้นะครับ พอลองใช้นะครับตัวกลุ่มที่ หนึ่ง เป็น reference ก็ sig เพียงกลุ่มเดียว เราก็ลองสลับกลุ่มที่ สี่ เป็น reference ดูนะครับ แล้วผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็กด run นะครับ ผลการวิเคราะห์กลุ่มอายุนะครับ เมื่อเราสลับ reference ก็ปรากฏว่ากลุ่มที่ หนึ่ง สอง และ สาม นั้น significant นะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นแม่ตัวแปรแม่สูบบุหรี่นั้นก็ไม่ sig เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นก็แสดงว่าการวิเคราะห์นะครับตัวนี้นะครับตัวแปรอายุนั้นควรจะใช้ reference เป็นกลุ่มสุดท้ายครับ ผมก็ขอสรุปนะครับ GEE เป็นเทคนิคที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ทำวิจัยทางด้านคลินิกนะครับ GEE เหมาะสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีการวัดซ้ำ ข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ วัดจากคนคนเดียวกัน ครอบครัวเดียวกัน หากวิเคราะห์ด้วยสถิติทั่วไปย่อมทำให้ผลการวิเคราะห์นั้นมีข้อผิดพลาด GEE ยังจะปรับใช้กับตัวแปรแบบอื่นๆได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นค่าต่อเนื่อง ตัวแปรที่มีมากกว่า สอง กลุ่มครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ